ดูกันต่อในเรื่องของกิจกรรมเดินวิ่งนะคะ ที่ทางโรงเรียนสตูลวิทยาได้มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ สานสัมพันธ์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีสตูลวิทยา เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายของนักเรียนคณะครูและก็ผู้ปกครองค่ะ นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลค่ะ ได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม และได้ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งในงานเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ สานสัมพันธ์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีสตูลวิทยา เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่นักเรียนคณะครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นอกจากจะมีกิจกรรมเป็นกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ ยังเป็นการรำลึกถึงโรงเรียนสตูลวิทยาในโอกาสที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี รวมทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์มหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนบานบุรีเกมครั้งที่ หกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนสตูลวิทยา คณะครูบุคลากรทางการศึกษาศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียน หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในโอกาสนี้เองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับนักวิ่งทุกคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยในครั้งนี้ แล้วก็ยังมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศแต่ละประเภทอีกด้วยค่ะ